ระบบขนส่งอวกาศ สตาร์ชิป ของอีลอน มัสก์จะสามารถนำมนุษย์ไปสู่การตั้งนิคมต่างดาวได้หรือไม่ โดยอีลอน มัสก์กำลังพัฒนายานขนส่งที่อาจจะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำหรับการเดินทางในห้วงอวกาศ ซึ่งยานของเขาที่มีชื่อว่า สตาร์ชิป ได้ถูกออกแบบให้เป็นระบบขนส่งอวกาศที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ทั้งหมด โดยจะพาผู้คนไปยังดาวอังคารได้มากถึงครั้งละ 100 คน โดยอันที่จริงแล้วปณิธานในการก่อตั้งบริษัท SpaceX ซึ่งเป็นกิจการขนส่งอวกาศเอกชนของอีลอน มัสก์และนั่นก็คือการทำให้มนุษย์สามารถใช้ชีวิตได้บนดาวหลายดวง ซึ่งเขาได้บอกว่าการเปิดทางให้มนุษย์ไปตั้งถิ่นฐานยังดาวดวงอื่นเช่นดาวอังคาร จะช่วยปกป้องรักษาอารยธรรมของโลกเราไว้ได้ในกรณีที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติร้ายแรง เช่นเหตุอุกกาบาตยักษ์ชนโลก และเมื่อปี 2016 อีลอน มัสก์ก็เคยกล่าวไว้ว่าประวัติศาสตร์จะแยกทางเดินออกเป็นสองทาง ทางหนึ่งคือเราเลือกอยู่บนโลกใบนี้ตลอดไป และต้องพบกับการสูญพันธุ์ในที่สุด อีกทางหนึ่งคือทางเลือกเป็นอารยธรรมที่สามารถท่องไปในห้วงอวกาศและเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถอาศัยอยู่บนดาวได้หลายดวง โดยอีลอน มัสก์ก็บอกว่าผมหวังว่าคุณจะเห็นด้วยกับตัวเลือกที่2นี้ว่าเป็นหนทางที่ถูกต้อง โดยผู้ก่อตั้งบริษัท SpaceX มักพูดถึงความฝันของเขาที่จะสร้างเมืองบนดาวอังคารอยู่บ่อยครั้ง เขาเชื่อว่าการตั้งอาณานิคมต่างดาวจะต้องใช้ผู้คนจำนวนมากเพื่อให้ระบบเมืองสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืนด้วยตัวของมันเอง และการทำความฝันนี้ให้เป็นจริงจะต้องมียานพาหนะที่เหมาะสม ซึ่งยาน สตาร์ชิป นั้นก็เป็นส่วนผสมของจรวดและยานอวกาศที่จะนำพาผู้คนไปถึงดาวอังคารได้ครั้งละกว่า100 คน ซึ่งระบบของยานนี้ได้รับการออกแบบให้นำกลับมาใช้เวลาอันรวดเร็ว ซึ่งหมายความว่าส่วนประกอบลักษณะของจรวดและยานจะไม่ถูกทิ้งลงมหาสมุทรหรือถูกเผาไหม้จนหมดไปในชั้นบรรยากาศเหมือนกับจรวดขนส่งอื่นๆ แต่มันกลับจะสามารถมาลงจอดยังพื้นโลกและก็พร้อมเดินทางขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้ใหม่ครั้งแล้วครั้งเล่า และการนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างรวดเร็วนี้หมายถึงเมื่อ สตาร์ชิป กลับมาจากห้วงอวกาศและลงสู่พื้นแล้วยานจะได้รับการเติมเชื้อเพลิง ขับดันและพร้อมที่จะบินออกไปได้อีกครั้งในทันที เหมือนกับเครื่องบินทั่วไปที่ใช้งานกันในทุกวันนี้ ซึ่งมันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายที่เป็นต้นทุนของกิจการขนส่งอวกาศได้เป็นอย่างมาก และภาพรวมของระบบขนส่งอวกาศ สตาร์ชิป ในขณะที่ปล่อยขึ้นสู่ห้วงอวกาศ ซึ่งยาน สตาร์ชิป จะถูกติดตั้งอยู่บนยอดของจรวด Super Heavy โดยทั้งตัวยานและจรวดรวมกันแล้วมีความสูงถึง 120 เมตร และถูกเรียกรวมส่งอวกาศ สตาร์ชิป มาดูที่ตัวยานอวกาศความยาว 50 เมตรกันก่อน การที่มันมีกรวยจมูกและครีบสำหรับลงจอด Landing Fin ทำให้ยานที่ สร้างจากสเตนเลสหรือเหล็กกล้าไร้สนิมลำนี้ดูเหมือนกับยานจรวดจากยุคทองของนวนิยายวิทยาศาสตร์ ที่ส่วนหลังหรือด้านล่างของยานติดตั้งเครื่องยนต์แรปเตอร์ประสิทธิภาพสูงอยู่ 6 ตัว ซึ่ง SpaceX ได้ใช้เวลาพัฒนาเครื่องยนต์ชนิดนี้มาเป็น 10 ปี ซึ่งมีการจุดระเบิดเครื่องยนต์ของยาน Starship จะเกิดขึ้นในส่วนนี้โดยมีการออกแบบไปเป็นพิเศษให้ประหยัดเชื้อเพลิงได้มากที่สุด แล้วก็ส่วนกลางหรือลำตัวของยานที่เป็นบรรจุถังเชื้อเพลิงก็คือมีเทน CH4 และก็ออกซิเจนเหลว O2 มีเทนนั้นเป็นตัวเชื้อเพลิงที่แท้จริงในขณะที่ออกซิเจนเหลวทำหน้าที่เป็นสารออกซิไดซ์ซึ่งทำให้เชื้อเพลิงลุกไหม้เชื้อเพลิงผสมสูตรนี้มีชื่อเรียกว่าเมทาล็อกซ์สูตรเชื้อเพลิงดังกล่าวนับว่าแปลกใหม่มากสำหรับเครื่องยนต์จรวดแต่มีเทนนั้นสามารถสร้างแรงขับดันได้มหาศาลทั้งยังเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับการวางแผนในการเดินทางไปยังดาวอังคารของอีลอน มัสก์ด้วย เนื่องจากผู้ก่อตั้ง SpaceX เคยบอกเอาไว้ว่าจะสามารถสังเคราะห์มีเทนได้จากแหล่งน้ำใต้ดินบนดาวอังคารได้ และจากคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีอยู่อย่างเข้มข้นในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์สีแดง โดยใช้กระบวนการทางเคมีที่เรียกว่าปฏิกิริยาซาบาเทีย และการเติมเชื้อเพลิงเพื่อเดินทางกลับสู่โลกโดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่แล้วบนดาวอังคารจะช่วยให้ระบบขนส่งอวกาศ สตาร์ชิป อยู่ได้เพียงพอด้วยตัวเองในระดับหนึ่งทำให้การเดินทางไปกลับระหว่างโลกและดาวอังคารหลายเที่ยวสามารถเป็นไปได้และประหยัดค่าใช้จ่ายมากขึ้น ส่วนหน้าที่สุดของยานหรือที่บางครั้งเรียกกันว่าจรวดส่วนบนนั้นเป็นพื้นที่จัดเก็บสัมภาระขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถจะบรรทุกผู้คนจำนวนมากเพื่อที่จะเดินทางไปสู่จุดหมายในห้วงอวกาศลึกได้ มาดูกันที่ส่วนของจรวด Super Heavy บ้าง จรวดรุ่นนี้มีความยาว 70 เมตร และต้องเติมเชื้อเพลิงเมทาล็อกซ์อยู่ในภาวะอุณหภูมิต่ำสุดขั้วประมาณ 3,400 ตันเพื่อขับเคลื่อนเครื่องยนต์แรปเตอร์ 32 ตัว ซึ่งเป็นจำนวนของเครื่องยนต์ที่มีการปรับเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้ว เครื่องยนต์และเชื้อเพลิงในรูปแบบนี้ทำให้เกิดแรงขับดันได้สูงสุดถึง 70 เมกะนิวตัน ซึ่งมันสามารถขนสัมภาระที่หนักอย่างน้อย 100 ตัน ขึ้นสู่ห้วงอวกาศได้อย่างสบาย อีกทั้งยังสามารถบรรทุกสิ่งของที่หนักถึง 150 ตัน ขึ้นไปยังวงโคจรระดับต่ำของโลกได้อีกด้วยทำให้จรวด Super Heavy นั้นทรงพลังยิ่งกว่าจรวด Saturn V ที่ใช้ในการเยือนดวงจันทร์ของโครงการอพอลโลในระหว่างช่วงทศวรรษที่ 1960 และ 1970 ส่วนการปล่อยขึ้นสู่อวกาศของยานและการเติมเชื้อเพลิงนั้น เมื่อ ระบบขนส่งอวกาศ สตาร์ชิป ได้ทะยานขึ้นจากฐานยิงปล่อยมันจะเริ่มไต่ระดับขึ้นไปสู่วงโคจรที่กำหนดไว้ และเมื่อตัวยานหรือจรวดส่วนบนแยกตัวออกจรวดซูเปอร์เฮฟวี่จะพลิกตัวกลับในขณะที่กำลังตกมาสู่พื้นโลก โดยใช้ส่วนประกอบที่ทำจากเหล็กกล้า ซึ่งเรียกว่า grid fin ที่มีลักษณะคล้ายครีบยื่นออกมาจากตัวเครื่องยนต์ขับดัน และเป็นตัวบังคับทิศทางในการลงจอด ด้วยวิธีนี้จรวดจะกลับลงมาตั้งอยู่ที่ฐานได้โดยปลอดภัยและพร้อมที่จะทะยานขึ้นไปได้อีกครั้ง ซึ่งทางบริษัท SpaceX ยังมีแผนการที่จะใช้หอปล่อยจรวด Launch Tower เพื่อรองรับตัวจรวดนำส่งยานที่ตกกลับลงมาโดยตรงอีกด้วย และในเรื่องนี้แล้วโดยตามปกติการปล่อยจรวดคือโครงสร้างที่เปิดให้วิศวกรและลูกเรือเข้าถึงจรวดและนำยานอวกาศได้ ในช่วงที่มันตั้งอยู่บนฐานก่อนการยิงปล่อยในกรณีที่บังคับให้จรวดตกกลับและนำมาใช้ใหม่ จะมีแขนที่ทำจากเหล็กกล้าคู่หนึ่งยื่นออกมาจากหอปล่อยจรวดเพื่อรองรับจรวดนำส่งที่ตกกลับลงมา ส่วนครีบโลหะกริดฟินของจรวดนำส่งจะทำหน้าที่รองรับน้ำหนักขณะตกมายังแขนรองรับของหอดังกล่าวทำให้หอนี้มีชื่อเรียกขานกันแบบล้อเล่นว่าก็อดซิลล่าล่าจักรกลเพราะว่ามีรูปทรงใหญ่โตมโหฬารคล้ายสัตว์ประหลาดจากภาพยนตร์นั่นเองสำหรับยาน สตาร์ชิป นั้นเมื่อแยกตัวจากจรวดนำส่งแล้วก็จะสามารถนำเข้าสู่วงโคจรจอดยาน parking orbit เพื่อเป็นการเติมเชื้อเพลิงขับดันไปอีกครั้งหนึ่งได้ และอีลอน มัสก์ก็กล่าวไว้ว่าเมื่อปี 2017 ว่าถ้านำยาน สตาร์ชิป นี้ขึ้นไปถึงวงโคจรแล้วจะไม่เติมเชื้อเพลิงอีกครั้งก็เท่ากับว่าคุณน่าจะมีสัมภาระ 150 ตันขึ้นสู่วงโคจรระดับต่ำของโลกได้เลย แต่ไปไหนตอนไหนไม่ได้อีกเลย หลังจากนั้นเพราะว่าเชื้อเพลิงนั้นไม่พอ วิธีเติมเชื้อเพลิงของยาน สตาร์ชิป ที่อีลอน มัสก์ได้ออกแบบไว้นั้นคือการจอดเชื่อมต่อเข้ากับยาน สตาร์ชิป อีกลำหนึ่ง ซึ่งโคจรวนอยู่รอบโลกอยู่ตลอดเวลาเพื่อทำหน้าที่เป็นสถานีเติมเชื้อเพลิงโดยเฉพาะ ใช้ยาน สตาร์ชิป ทำประโยชน์อะไรได้อีกบ้างสำหรับการเดินทางในระยะไกลเพื่อไปกลับระหว่างโลกและดาวอังคารนั้นอีลอน มัสก์มีแผนจะกั้นห้องโดยสาร 40 ห้องใกล้กับส่วนหัวจรวดของยาน สตาร์ชิป เพื่อให้ผู้โดยสารจำนวน 100 คนอยู่กันได้อย่างไม่แออัด ห้องละ 2-3 คน ยานส่วนนี้ยังมีพื้นที่ใช้สอยส่วนกลางในห้องเก็บของห้องโถงสำหรับการพักผ่อนและก็ห้องหลบภัยที่ผู้โดยสารสามารถมารวมตัวกันเพื่อหลบเลี่ยงรังสีอันตรายขณะเกิดพายุสุริยะได้ ซึ่งยาน สตาร์ชิป นั้นจะมีบทบาทสำคัญในโครงการอาร์ทิมิสขององค์การนาซาซึ่งมีเป้าหมายให้มนุษย์ตั้งถิ่นฐานในระยะยาว บนดวงจันทร์อีกด้วย โดยเมื่อปีที่แล้วนาซาได้ให้สัมปทานแก่ SpaceX เพื่อออกแบบดัดแปลงยาน Starship ให้เหมาะกับการนำนักบินอวกาศลงสู่พื้นผิวดวงจันทร์ให้ได้ ภายในช่วงเวลา 10 ปีข้างหน้านี้ อย่างไรก็ตามยาน Starship ที่ใช้ในโครงการ Artemis จะไม่มีเกราะป้องกันความร้อนหรือปีกช่วยพยุงตัวสำหรับการเดินทางขากลับมายังโลก เพราะว่ายานจะโคจรค้างอยู่ในห้วงอวกาศโดยวนรอบดวงจันทร์เพื่อให้พร้อมต่อการขึ้นลงระหว่างพื้นผิวดวงจันทร์และวงโคจรดวงจันทร์ได้หลายครั้ง นอกจากนี้ยาน Starship ยังเหมาะที่จะปล่อยดาวเทียมหรือวัตถุอวกาศขนาดใหญ่อื่นๆที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นโดยส่วนบรรทุกสัมภาระของยานนั้นสามารถเปิดกว้างออกให้ได้เหมือนปากจระเข้ความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักมาก และยังทำให้ใช้งานในภารกิจสำรวจต่างดาวด้วยหุ่นยนต์ หรือปล่อยกล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ที่ใหญ่กว่ากล้อง JWST ก็ยังได้ ในด้านธุรกิจแล้วยานเป็นพาหนะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆบนโลกได้อย่างรวดเร็ว ทั้งยังเป็นยานหลักสำหรับการท่องเที่ยวอวกาศ ซึ่งในปี 2023 นี้ยาน Starship มีกำหนดที่จะพานักท่องเที่ยวชุดแรก เดินทางชมห้วงอวกาศรอบดวงจันทร์ โดยมีนายยูสคุมาเอสวะ มหาเศรษฐีญี่ปุ่นที่ได้ตีตั๋วจองทริปที่น่าตื่นเต้นนี้เอาไว้แล้ว และอย่างที่ว่าตัวยาน Starship ลงจอดได้อย่างไร ตามปกติแล้ว หรือกระสวยอวกาศตัวยานจะใช้วิธีลงจอดด้วยร่มชูชีพหรือไม่ก็เป็นระบบลงจอดบนลานบินหรือรันเวย์แต่ยาน Starship นั้นต่างออกไป ซึ่งเมื่อยานเริ่มกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกมันจะพุ่งเข้ามาโดยวางตัวในแนวเฉียง 60 องศา จากนั้นก็จะปรับท่าทางอีกครั้งให้อยู่แนวราบแล้วทิ้งตัวไปทั้งอย่างนั้น มีเพียงปีกเล็กที่อยู่บนส่วนหัว และท้ายคอยช่วยพยุงและบังคับทิศทางเหมือนกับผู้เล่นกีฬาดิ่งเวหาหรือสกายไดฟ์ที่กางแขนออกมาไม่มีผิด ส่วนข้อเสียของการลงสู่พื้นในระยะนี้คือตัวยานจะไม่เสถียรและต้องอาศัยโชคที่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในขณะนั้นอย่างมาก ซึ่งอีลอน มัสก์ก็บอกว่าวิธีดังกล่าวเป็นการพยายามสร้างแรงต้าน drag force มากกว่าการสร้างแรงยกอากาศแบบอากาศยานทั่วไป แต่เมื่อตัวยานตกลงใกล้ถึงพื้นก็จะมีความเร็วลดลงมากพอจนสามารถที่จะจุดระเบิดเครื่องยนต์เพื่อพลิกกลับตัวยานให้ลงจอดในแนวตั้งได้ แล้วก็ยังได้บอกว่าเครื่องยนต์ Raptor จะช่วยปรับทิศทางให้ยานลงจอดบนขาหยั่งได้อย่างปลอดภัยตรงตามตำแหน่งที่กำหนดไว้โดยระบบลงจอดนี้สามารถใช้กับพื้นผิวของดาวอังคาร หรือดาวเคราะห์ดวงใดก็ได้ในระบบสุริยะและในอนาคตยานจะได้ไม่ต้องหมุนตัวกลับหัวเพื่อเตรียมลงจอดอีกต่อไปแต่สามารถใช้หอปล่อยจรวดเข้ามารองรับได้โดยตรง ยาน Starship จะเดินทางได้จริงเมื่อไหร่ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามีการผลิตยานยนต์ต้นแบบของ Starship มากมายหลายแบบ และมีการทดลองในการยิงปล่อยยานต้นแบบเหล่านี้อยู่หลายครั้งที่ฐานปฏิบัติการของ SpaceX ในรัฐเท็กซัส เมื่อปี 2019 ยานต้นแบบเพื่อการทดสอบ Star Hopper ที่มีความยาวถึง 39 เมตร สามารถทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ถึงระดับความสูงจากพื้นดิน 150 เมตร จนต่อมาก็มีการสร้างต้นแบบยาน สตาร์ชิป รุ่น SN8 ซึ่งเป็นรุ่นแรกที่มีกรวยจมูกเป็นปีกเล็กพยุงตัว โดยการทดสอบยานนี้เมื่อเดือนธันวาคมปี 2020 พบว่ามันสามารถทะยานขึ้นไปถึงระดับความสูง 12.5 กิโลเมตรเหนือพื้นโลก และก็ตกกลับมาด้วยท่าทิ้งตัวในแนวราบตามที่วางแผนไว้ แต่ยานตกลงมาอย่างเร็วและแรงเกินไปจนเกิดระเบิดเสียหาย ซึ่งยานต้นแบบของ Starship ได้เกิดระเบิดในการทดสอบอีกถึง 3 ครั้งจนกระทั่งยานรุ่น sn15 ประสบความสำเร็จในการลงจอดอย่างนุ่มนวลได้เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2021 จากนั้น SpaceX ก็จะมีแผนที่จะทดสอบระบบขนส่งอวกาศ Starship ที่พัฒนาถึงขั้นล่าสุด โดยจะทดลองปล่อยขึ้นสู่วงโคจรโลกครั้งแรกภายในปี 2020